รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการตามตำนานเป็นรายการที่จะแสดงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่บุคคล หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย และตำนานในเทปนี้จะเป็นเรื่องอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูกปอง
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อรองค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตามตำนานค่ะ
สำหรับตำนานในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องตำนานของภาพยนตร์ไทย
ภาพยนตร์ไทยจริงๆแล้วพ่อรองเองก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้วย
อือหือ
นี่ก็ถือว่าเป็นตำนานหรือเปล่าคะ
<laughs> พ่อได้เข้าวงการภาพยนตร์ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสอง แต่แท้จริงแล้วจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และที่สำคัญนะลูก ภาพยนตร์เรื่องแรกของประเทศไทยที่มีชื่อว่านางสาวสุวรรณเนี่ยฉายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปัจจุบันก็กว่าร้อยปีมาแล้วนะ ช่วงนั้นพ่อยังไม่เกิดเลยลูก <laughs>
ถ้าอย่างนั้นแบบนี้ก็เรียกได้ว่าตำนานภาพยนตร์ไทยเนี่ยมีอายุมากกว่าทศวรรษหนึ่ง ทีนี้ค่ะอยากรู้แล้ว ประวัติความเป็นมาที่มาของตำนานภาพยนตร์ไทย จากปากศิลปินแห่งชาติของเราค่ะว่าตำนานภาพยนตร์ไทยเองเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาของภาพยนตร์ไทยก่อนดีกว่าครับ ในช่วงเปิดตำนาน
เปิดตำนานปฐมบทภาพยนตร์ไทย จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ไทยเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจท่านเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้ทรงตามเสด็จประพาสยุโรปตามพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงจัดซื้อเครื่องซีเนมาโตกราฟีซึ่งเป็นทั้งกล้องถ่ายและเครื่องฉายภาพยนตร์นำกลับมาเมืองไทยด้วยในครั้งนั้นมีช่างภาพของบริษัทลูมิแอร์ประเทศฝรั่งเศสได้ติดตามและเป็นผู้บันทึกภาพยนตร์การเสด็จถึงกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของพระเจ้ากรุงสยามไว้หนึ่งม้วนใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที นับว่าเป็นการถ่ายภาพยนตร์ม้วนแรกของโลกที่บันทึกและถ่ายทำเกี่ยวกับคนไทย โดยปัจจุบันภาพยนตร์ชุดนี้ก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้ที่หอภาพยนตร์และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในครั้งนั้นเองถือเป็นจุดเริ่มต้นความสนใจของวงการภาพยนตร์ไทยทำให้เกิดวิวัฒนาการอย่างก้าวหน้าจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จึงถือกำเนิดภาพยนตร์เรื่องแรกของประเทศไทยคือเรื่องนางสาวสุวรรณ
ถามนิดนึงค่ะพ่อ ถ้าแบบนี้ทำไมเราถึงเรียกภาพยนตร์นางสาวสุวรรณว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกคะ ทั้งๆที่จริงแล้วเรื่องแรกเนี่ยเราก็มีภาพยนตร์เรื่องพระเจ้ากรุงสยามมาก่อนหน้านั้น
หนู
ค่ะ
ปอง
ทำไมคะพ่อ
ตอนนั้นพ่อยังไม่เกิดเลยนะลูกนะแต่บังเอิญพ่อเป็นคนชอบศึกษาเพราะอยู่ในวงการภาพยนตร์ก็พอจะรู้มาบ้างเหมือนกันนางสาวสุวรรณเนี่ยถือเป็นภาพยนตร์ที่มีทั้งนักแสดงเป็นคนไทยทั้งหมดรวมถึง
โอ้โห
location ล้างฟิล์มตัดต่อพิมพ์ฟิล์มในเมืองไทยทั้งหมดเลยยังไงล่ะลูก แต่ปองเชื่อไหมว่าภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณเนี่ยเกิดขึ้นจากการดูถูกของชาวต่างชาตินะไม่ได้เกิดจากการตั้งใจทำตั้งแต่แรกหรอกผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ชิ้นนี้มีชื่อว่านายเฮนรี่เอแม็กเรย์ซึ่งเป็นผู้สร้างหนังในสังกัดบริษัทยูนิเวอร์แซล เขาได้ยกกองมาถ่ายทำในกรุงเทพ เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แต่เขาไม่ได้มีแผนที่จะถ่ายทำหนังนะ เพราะเขาได้ข้อมูลมาว่าสยามในตอนนั้นโอ้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนยังไม่มีไฟฟ้าจะใช้เขาเลยมุ่งเข้ามาเพื่อจะถ่ายทำสารคดีแต่พอมาเห็นเขาเฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเลยกลับเป็นประเทศที่มีความเจริญพอสมควรแล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม นายแม็กเลก็ได้เปลี่ยนแผนไปถ่ายทำภาพยนตร์แทน ซึ่งเกิดเรื่องนางสาวสุวรรณขึ้นมาจากการคิดบทสดๆในตอนนั้นเลย
โอ้งั้นก็แปลว่าภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณเนี่ยก็ต้องเป็นภาพยนตร์ที่สร้างรายได้มากมายเลยใช่ไหมคะพ่อ
โอ้โห มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิลูกนายแม็กเรย์เนี่ยเขานำนางสาวสุวรรณไปเผยแพร่ในนาม Kingdom of Heaven ที่อเมริกา แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมา ภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณเข้ามาฉายในประเทศไทยได้เพียงสามวันเท่านั้น อุแม่เจ้า ฟิล์มต้นฉบับสูญหายไปอย่างไร้สาเหตุ ส่งผลให้ปัจจุบันนี้ก็เลยไม่เหลือสิ่งใดที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย นอกจากวัสดุประชาสัมพันธ์และก็ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆซึ่งรักษาไว้ที่หอภาพยนตร์
โหหายไปเลยเหรอคะแต่เท่าที่ปองฟังดูเนี่ยนางสาวสุวรรณค่ะคุณผู้ชมจริงๆก็เหมือนจะยังไม่ใช่ภาพยนตร์เรื่องแรกของประเทศไทยเพราะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยไม่ใช่คนไทยแท้ๆที่สร้างเรื่องนี้
อือหือ อือหือ
แต่เรื่องแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นที่คนไทยสร้างจริงๆนี่คือเรื่องอะไรคะพ่อ
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่พูดได้เต็มปากเลยว่าคนไทยเป็นผู้สร้างและผลิตทั้งหมดจริงๆ ก็คงต้องยกให้กับเรื่องโชคสองชั้น สร้างโดยบริษัทกรุงเทพภาพยนตร์โดยเป็นภาพยนตร์เงียบนะลูกนะถ่ายทำด้วยฟิล์มขาวดำเข้าฉายครั้งแรกเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่โรงภาพยนตร์พัฒนากร ถึงเขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำลายสถิติเมื่อ สี่ ปีก่อนหน้าของภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณ และโชคสองชั้นก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งที่สอง ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะนี้ก็มีอายุเก่าแก่ที่สุด แปดสิบห้า ปีนะ
ภาพยนตร์ไทยมันก็เหมือนกับภาพยนตร์ทุกชาติแหละฮะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะมีทั้งมีคุณภาพแล้วมีทั้งงานสุกเอาเผากินเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราพิถีพิถันในการคัดเลือกสักหน่อยหนึ่งมันจะไม่ได้ผิดหวังซ้ำซากหรอกฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราคัดเลือกยังไงการไปตัดบทว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ดูหนังไทยและหนังไทยมันไม่มีคุณภาพเนี่ยผมว่ามันมันใจแคบไปนิดนึงจริงๆผมว่าคนไทยไม่ได้หนีไปจากหนังไทยหรอกนะคนไทยก็ยังอยู่กับหนังไทย แล้วก็เวลามีหนังที่ดีหรือมีหนังที่ติดอยู่ในกระแสต่อให้คุณมีหนังฮอลลีวูดมีสไปเดอร์แมนมีอเวนเจอร์กี่สิบตอนก็ตามเนี่ยตราบเท่าที่คุณมีหนังไทยที่มันสามารถที่จะสัมผัสความรู้สึกของคนดูได้คนดูก็พร้อมจะอ้าแขนต้อนรับอยู่ตลอดเวลา
แบบนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจค่ะปองเองก็คุ้นๆว่าเหมือนจะมีทีวีช่องดาวเทียมค่ะคุณผู้ชมที่เขาเนี่ยรีรันภาพยนตร์ไทยเก่าๆนะคะคุ้นๆว่าเหมือนจะเป็นเลขแปดสิบสองค่ะพ่อว่างๆก็ไปเปิดดูกันได้นะคะ
อืม <laughs> สนับสนุนหนังไทย ถ้าคนไทยคิดจะทำอะไรรับรองได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้แน่นอน เป็นยังไงบ้างล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องตำนานหนังไทยที่ผมมาเล่าในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะฟังเรื่องใดให้พอลองมาเล่าเรื่องไหน ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ตามตำนานครับ
inbox มาได้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ โปรดีนาทีทองจากรายการตามตำนานในวันนี้ค่ะน้ำดื่มสมุนไพรโพชงสามสิบสองชนิดหนึ่งขวดใหญ่เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตรค่ะจากราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ราคาพิเศษลดเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งขวดเล็กขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจากราคาปกติ หกร้อยแปดสิบ บาทราคารวม สองพันห้าร้อยสามสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการตามตำนานนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เช่นเคยปิงปองมีปัญหาอีกแล้วค่ะพ่อ
อะไรอีกอ่ะ
ปัญหาพ่อปองเองค่ะคุณพ่อของปองเนี่ยบ่นทุกวันว่าเขาอะผมแบบผมงอกขึ้นเยอะแล้วก็แบบเออผมร่วงมีปัญหาหนังศีรษะบางอะไร
เออ เออ โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาปองเอ้ย
แล้วอย่างนี้ถ้าปองอายุเยอะมันจะรอดไหมคะเนี่ยพ่อเพราะว่าวันนี้นะปองทำผมให้ช่างทำผมให้อ่ะเขาหวีมันร่วงเป็นกระจุก
อ้าว โอ้โอ้โหไม่ได้แล้วลูกนะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนอายุน้อยๆเนี่ยเราจะต้องดูแลระวังเรื่องเส้นผมให้มาก
โหถ้าอย่างนั้นค่ะพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเชิญผู้ที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมในช่วงของตามรอยภูมิปัญญาไทยค่ะ
ๆอืม เออ เออเออ
พี่เพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเพชรครับ เป็นพนักงานออฟฟิศครับ
นี่เลือกมาเพราะว่าพี่เพชรเนี่ยมีปัญหาปัญหาเรื่องหนังศีรษะและเส้นผมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
งานของพี่มันน่าน่าจะเครียดอะแล้วก็พักผ่อนน้อย แล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเอง ก็เลยทำให้ผมร่วง
เออ
ขาดความมั่นใจไปเลยครับ พอเราขาดความมั่นใจไปไหนมาไหนก็ใส่หมวก ใส่หมวกก็ยิ่งร่วงหนักเข้าไปอีก
โอ้โหใช่ใช่
ทีนี้ก็ลองไปหาข้อมูลในในอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ คิดว่าสมุนไพรน่าจะดี เอามะกรูดนะครับ คุณพ่อโขกโขกโขกใช่ครับดอกอัญชันก็เอามาขยี้ขยี้ขยำแล้วก็กรองเอาน้ำมาทา
เปลือกมันอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ด้วยด้วยพี่ทำงานอ่ะ พี่คงไม่มีเวลาไปทำพวกนั้น
เออใช่
มาทำได้พักเดียวก็ถอดใจครับ
เออ
ค่ะ
ก็เลยมาหาข้อมูลใหม่ จนมาเจอตัวนี้แหละครับ ของเขาอะคือมาทั้งเซตเลยครับ ก็คือมีทั้งแชมพู
เออ
conditioner เซรั่ม ตอนนี้ลองใช้มาได้ สาม เดือน ก็จากที่ร่วงเยอะๆครับ ตอนนี้คือมันน้อยมากครับ
เอ
อ๋ออ๋อเหรอ
แทบจะไม่มี แล้วเส้นผมเราก็แข็งแรงขึ้น
อ
พอเส้นผมหนาขึ้นอะไรเงี้ย เราส่องกระจกดูเออ ความมั่นใจเรากลับมาเหมือนเราเป็นหนุ่มแล้วไม่ต้องใส่หมวก
เออ
ถ้าใครสนใจก็โทรไปปรึกษาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ
ใครสนใจนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ
จริงๆแล้วสมุนไพรไทยกับภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันเป็นของคู่มาแต่โบราณโบราณแล้วล่ะลูกเอ้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยเนี้ยถ้าเราใช้อะไรสักอย่างแล้วมีส่วนผสมของสมุนไพรด้วยมันจะดีมากเพราะมันได้ผลจริงอืม
อืมจริงๆค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะคะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณพี่เพชรค่ะ
อืม ขอบคุณมากลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
ะ
ครับครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ ตัวช่วยที่ดีนั่นก็คือการดูแลค่ะ เริ่มต้นดูแลตั้งแต่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการสระผมค่ะพ่อ
จริงลูกถูกต้องที่สุด เรื่องยาสระผมกับการบำรุงเส้นผมเนี่ยเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษสักหน่อย
แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมปิงปองก็มีตัวช่วยดีๆ
อือฮึ
มาแนะนำให้พ่อรองแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม พี ไว ค่ะคุณผู้ชม อย่างที่เห็นอยู่นี้แต่หลายๆคนอาจจะงง
เออ
งงไหมคะพ่อ
มองเดี๋ยวเปลี่ยนโฉมใหม่
เปลี่ยนโฉมใหม
เอ่อ
แต่ยังคงคุณภาพอัดแน่นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวแชมพูเองนะคะ conditioner หรือว่าเป็นตัวเซรั่มส่วนผสมค่ะหลักๆเลยนะคะ
อืม เออ
มีทั้งดอกอัญชันค่ะพ่อ
เออ เออ
แล้วก็มีตัวดอกชบา
โอ้ โอ้โห
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมี และตัว conditioner เขาไม่มีซิลิโคน เพราะฉะนั้นผมเราก็จะไม่มันไม่มีไขมันเกาะ
โอ้ โอ
ดีไหม้
ดีที่ลูก
มันก็จะนุ่มธรรมชาติเลยค่ะ
ใช่ ว่าแต่วันนี้มีโปรอะไรดีๆมาฝากหรือเปล่า
โอ้โห พูดขนาดนี้ก็ต้องมีสิคะหนึ่งเซตนี้ค่ะ ราคาปกติ
<laughs> อืม
สองพันสองร้อย บาท
อืม
วันนี้ลดพิเศษค่ะคุณผู้ชม ห้าสิบ สายเท่านั้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาท
โอ้โห
ลดไปเลย จำกัดนิดนึงนะคะ ห้าสิบ สายเท่านั้น และที่สำคัญส่งฟรีค่ะ โทรมาได้เลยนะคะ
อืม
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง พีไว้ ผมไม่มีวันตายค่ะ โทรกันมาเยอะๆนะคะ
อืม
จำกัด ห้าสิบ สายเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับความสนุกกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกของประเทศชื่อเรื่องอะไร ส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการ และตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตามตำนานค่ะ เช่นเคยนะคะ เราก็มีนิทานก้อม นิทานอีสานสนุกสนุกที่จะแฝงแง่คิดคติสอนใจมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ
ก็ต้องติดตามชมนะครับว่านิทานก้อมของเราในวันนี้จะเสนอเรื่องอะไรจะสนุกสนานเฮฮาหรือโศกาอาดูรขนาดไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ซีรีส์อีสานนิทานก้อมตอนฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ
เฮ้ย จั่งใดดีวะ
ไอ้จ้อย ไอ้จ้อย มานั่งเห็นอย่างอยู่หม่องนี่นี่ปะเมื่อบานปะอ้ายปะอ้ายปะเมื่อบานปะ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 เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดหยังแซ่บๆให้กิน คือจังแม่นี่ล่ะปะอ้าย
อ้ายยังบ่ทันได้หิว แม่กลับไปกินก้อนโลด
ประสานอ้ายคือไรแม่เมื่อบ้าน อ้ายนี่แปลกๆนะ บอกมาเดี๋ยวนี้อย่าให้แม่สูญให้อ้ายเด้อ
โอ้ ไอ้เครียด
เครียดเรื่อง หรือว่า อ้ายบ่อยากบอกแม่
อ้าวเมียโอ้ยเมียเนาะเมีย คนยังเครียดอยู่ เมียก็มางอนอีก
ไอ้จอยไอ้จอยเห็นหยังกันอยู่
ไม่ได้เห็นหยังดอก
เอ้า เราเป็นหยัง คิดกันอีกแล้วบ่
บ่รู้
เอาเอาเอาเฮ็ดหยังกันอยู่ ป๊าดอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแท้เอาเป็นนี่หยัง ทะเลาะกันติ
บ่รู้ว่าไอ้จอยเป็นหยังส่วนเมื่อบ้านก็บ่เมื่อส่วนกินข้าวก็บ่กิน
เอา มีปัญหาอย่างคือบ่บอกเมียเฮานี่มีปัญหาอย่างเฮาบอกเมียเฮาตลอดว่าเราขึ้นฮอดเมียเมื่อบ้าน
เดี๋ยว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  หาเบิ่งแล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องเพลงให้ฟังแน่
ไม่ใช่ทิชชู่ที่เธอถูแล้วโยนทิ้งไป
อุปาดเพลงนี้มันเก่าแล้วบ่แม่นคนร้องตายแล้วบ่
ไม่ ตายยังไงนักร้องเขาสิรอ หน้าตาก็ดีผู้สาวกรีดกราดให้ทั้งนั้น
ปาดเจ้าเป็นเจ้าของเพลงบ่
แมน ลองไปฟังเบิ่งเด้อชื่อเพลงว่าไม่ใช่ทิชชู่
อันนี้บ่ทิชชู่วีวีใช่แล้วก็นุ่มสบายมีขายตามท้องตลาดทั่วไป
พวกแม่น้ำอยู่บ่นี่
พวกแม่น้ำเหรอ
ใครเอามาลองใส่บ้างเนี่ย
เอาเอาที่
เฮ้ย ของเขาดีหรือวะนุ่ม เบาสบาย
เอิ้นว่าแต่ร้องเพลงนั่นเคยไปเปิดหมวกหรือว่าร้องเพลงให้ผู้ใดฟังอยู่บ่
เฮาไปลองอยู่ทางใดนี่นะมีแต่คนเขาปรบมือให้เฮาทั้งนั้นนะ
ปรบมือเจ้าร้องม่วนร้องดีบ่
ปรบมือให้คนที่มาไล่เฮาล่ะเขาคงสิรำคาญเฮาล่ะ
เอ้าโอ้ย นี่หยังวะดูว่าร้องเพลงม่วนเฮ้ย มึงเขาบอกว่า น่าสิแม่นะ ไปยางไปเมืองไป โอ้อยู่กันเป็นซุ้มเป็นแสงเลยนะสัว
เฮ็ดหยังกันเนาะ
นี่กะกูหนึ่งลังกะ
กูเด้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องอีกแล้วเทื่อที่แรกก็เคลียร์กันมาท่านจบเทื่อนี้กันเมียเข้ามาได้ยินโตนี่แหละคนแรกสิถือเข้า ระวังเด้อ
ไปดีกว่า เออสิพี่ผู้ใดทักกูวะ ไปละเด้อไปละเด้อสัว
เฮ้ย
ถ้าตัวสิไปน่ะตัวก็ไปเลยไม่ต้องมาก้าวหน้าก้าวหลัง
โตไปทักมันที่ยังคือบ่ปล่อยมันไปซะ
ก็ว่าอยู่
อายมากก็ดีแล้วอายถามหมู่อายดูว่าเขาเป็นอีหยัง
ทะเลาะกับเมียอีกแล้วจี
โอ้ยกับสองคนนี่เขา
ปล่อยเขาเอาเอง
ก็บ่รู้ว่าเขาเป็นอีหยังบ่ยอมบอกอีหยังเลยแปลกๆบอกแต่ว่าเครียดเครียดเครียด
เป็นอย่างเพี้ยน
ไม่ได้เป็นหยังดอก
เนี่ยว่าจะสีกแล้วอ่ะ
มีปัญหาอย่างกับว่ามาสิได้ช่วยแก้ไข
กะ กะเฮาติดการพนันแม่นบ่เราเฮากับบ่รู้ว่าสิหาเงินจากไสไปใช้หนี้เขามันหลายอีหลีมันหลายบักคักโอ้ย ก็ละเครียด
โหอ้ายแม่บอกแล้วไงว่าเฮาอยู่ซอยกันค่อยๆเก็บค่อยๆหาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอ้าย
แต่ว่าอ้ายก็บ่อยากเพิงแม่ อ้ายอยากดูแลแม่ว่ามันให้แม่มาดูแลอ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเนี่ย คันโตขึ้นได้แล้วบ่เฮ็ดอีกนะเงินซ้ำเนี่ยเดี๋ยวก็หามาได้
แมนอายเราไปหางานเสริมเบิ้งเดี๋ยวก็มีเงินใส่หนี้เนาะ
แมน
เฮากับซอยๆกันแม่อยู่อยู่ข้างอ้ายเสมอได้อ้าย
เออ จอย อย่ามานั่งเครียดอยู่ผู้เดียวปัญหาทุกอย่างน่ะมันมีทางออก เข้าใจบ่
อืมเข้าใจ
ว้าวดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ว้าย สุดยอดแล้ว
แล้ววันนี้รายการตามตำนานก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ปิงปองและพ่อรองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันศุกร์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง ทางช่อง เก้า MCOT HD วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการตามตำนานตอนต่อไป จะพาคุณผู้ชมย้อนอดีตชานชาลาแห่งความทรงจำและวิวัฒนาการของสถานีรถไฟไทย
เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวละลูก เพราะสถานีกลางบางซื่อเนี่ยถือว่าเป็น Grand Station แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
มาร่วมชื่นชมการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของสถานีรถไฟไทยแห่งใหม่ไปพร้อมๆกัน ในรายการตามตำนาน